ลูกออสก่อนจะโตเป็นเขียดเป็นกบนะคะ ถ้าเพื่อนอยากทำเพื่อนต้องถือคอนเซ็ปต์ว่าอยากสวยต้องอดทนสิบล้อชนห้ามตาย โอ้โห ไม่ไหวนะคะ
ค่ะสำหรับ อี พี สองมานะคะ
กด subscribe
ไลค์
กดไลค์ กดติดตามให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะคะ
กดไลค์
ที่มะเหมี่ยวไปทำปากกระจับรอบที่สอง นางนะคะ ก็ได้ทำศัลยกรรมจมูก พร้อมกันในทีเดียวเลยค่ะ
วันเดียวกันเลยค่ะ คือทำจมูกก็ตัดสินใจไม่นานก็ดูรีวิวเหมือนเดิมอ๋อแบบว่าเป็นสาวเปรี้ยวแล้วกัน แต่มีข้อแม้นะคะ บอกกับคุณหมอว่า แต่หนูขอแบบว่าทำครั้งเดียวแล้วจบ หนูกลัวทะลุนะคะ คุณหมออย่าโด่งมาก เออ แต่ด้วยความที่เราอ่ะไปทำปากมา คุณหมอเขาก็เลยแบบมันงัดขึ้นมากไม่ได้
เพราะว่ามันอาจจะทำให้ปากไอ้นี่มาก
เพราะว่าถ้า ใช่ปากเรามันจะเชิดขึ้นไป
มันจะเชิดขึ้นไปแล้วมันจะเห็นอะไร
เออมันจะเห็นเหมือนแบบมันมันปากมันแทบจะเห็นเหงือก มันเห็นเหงือกเราเลยอ่ะ
เหงือกเห็นเหงือกมันจะฟันมันจะ
แบบฟันแบบเออเงี้ยแบบเนื้อจมูกจมูกปลายจมูกมันจะลึงเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ย
มันจะไม่แบบนี้
อ่าโอเค นั่นแหละ นั่นแหละ ก็เลยไปทำจมูก ทำจมูกคุณหมอก็ฉีดยาชานะคะ ฉีดเข้านี่ฉีดเข้านี่ในความรู้สึกนะคะ
ฉีดเข้าตรงไหนเอ่ย
ก็คือเขาปิดตาแหละ แต่เรารู้สึกว่าเขาฉีดฉีดปลายจมูกสวนขึ้นฉีดข้างบน
อีตอนที่เขาฉีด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 เข้าไปเนี่ย
สวนลง ฉีดแก้ม อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เจ็บไหมตอนที่เขาฉีดยาชา
อ่ะ ตอนฉีดยาชาเจ็บมาก
พออีตอนที่เขาเอาซิลิโคนไปยัดไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่ามันชานะคะ
ใช่ใช่ใช่มันชา
มันชา
ก็นั่นแหละ คุณหมอก็ถอดเข้าถอดออกกันเหลาไปเหลามาถอดเข้าถอดออก แล้วคุณหมอก็ก่อนที่คุณหมอจะเย็บปิดคุณหมอก็ให้ดูว่าแบบนี้โอเคไหมทำได้ประมาณนี้แค่นี้นะโอเคนะ แต่ตอนนั้นคือเราเราใจเราเต้นบึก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 แล้วว่าโอเคค่ะพอโอเค พอแค่นี้ก็คือพอแค่นี้ ก็คือแบบเรากลัวแล้วไง เพราะว่าเลือดเราก็ไหลแบบเราหายใจไม่ได้ เราต้องกลืนเลือดลงคออยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ แล้วนั่น
มันน่ากลัวมากค่ะ
ก็คือเป็นจุดที่พีคที่สุดแล้วอะค่ะ ที่ต้องมานั่งกลืนเลือดตัวเองลงคอ เราก็ตกใจด้วยว่าเราไม่เคยเป็นอย่างนี้นะคะ และไปดูรูปกันเลยค่ะ หน้าเหมือนแบบ ใครเคยดูหนังเรื่องอวตารบ้าง
คือมันมันบวมตุยมัน
มันบวมมันเขียวแบบโอ้โหแบบโอ้ยใช่ฉัน
มันช้ำมันแบบ พอพอพอคือ
ฉันอยู่สภาพนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่คือพอพอเราเห็นหน้าตัวเองแล้วแบบเราคิดไหมว่าแผลแผลพวกนั้นที่เป็นรอยช้ำรอยอะไรมันจะหายไหมอะไรอย่างเงี้ยเกิด
ใช่ แต่ก็คือแบบเราจะดู YouTube ทุกวันเลยว่า
ต้องประคบเย็นอะไรเงี้ย
เออคนอื่นเขาเป็นยังไงดูรีวิวคนอื่นเขาเป็นยังไงยังไงกันต้องคบยังไงกินยายังไงเราก็รักษาตัวเองดีๆล้างแผลดีๆมันก็โอเคนะคะไม่ไม่ได้มีการติดเชื้ออะไรใดๆ ก็ ไปไปถอดเฝือกถอดเฝือกจมูกออกได้นะคะไปตัดไหมได้นะคะก็
อ่ะหลังจากที่มะเหมี่ยว พักฟื้น จากการทำจมูกแล้วก็ปากกระจับเสร็จแล้วนะคะ นางยังไม่เข็ดนะคะนางก็ยังมีอะไรที่บอกว่าฉันจะทำตรงไหนต่อ
ใช่ใช่ตอนพักฟื้นก็จะคิดอยู่ในสมองอยู่ตลอดเวลานะคะแต่คือแบบ พอไปตัดตัดอ่า ถอดถอดเฝือกตัดไหมเสร็จนู่นนี่เสร็จกลับมาบ้านปุ๊บ
เธอไม่เข็ดนะคะเธอไม่เข็ดเธอไม่เข็ด
ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดจริงๆนะคะ
เธอไม่เข็ดค่ะ
อ่า ก็พอมายิ้มส่องกระจกตัวเองที่บ้านนะคะแต่คือฝีปากเราอ่ะมันโดนตัดไปเยอะมันแบบฝีปากมันบางอ่ะ
เหมือน
แล้วฟันเราตอนนั้นฟันเรามันเกเกะ
เย็นไหม รู้สึกมันเย็น
ใช่ฟันมันเหยินแล้วฟันมันเป็นเป็น
คือเหมือนมันยื่นออกมา
อ่ะทุกคนนึกสภาพนะคะฟันเหมือนตัวเอ็มเลยค่ะฟันหน้ามะเหมี่ยวเหมือนเหมือนตัวเอ็มเลย
เหมือน พอมันยื่นออกมาเราก็จะคิดว่าเอ้ยฉันเป็นแก้วหน้าม้าไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เราอ่ะเราก็เลยแบบอ่ะ
แล้วปากก็คือแบบคือทำทำยังไงก็คือปากบนมันคุมคุมฟันไม่ได้
คือมันมันมันต้องใช้คำว่ามัน
มันไม่อ่ะมันไม่สามารถหุบปากได้เหมือนปัจจุบันเงี้ย
อ่ะ มันมันมันไม่หุบมันมันมันไม่เป็นปกติ
อ่า
ก็คือมันปากริมปากบนกับล่างมันไม่ประกบกันเลยคือ
ใช่
เธอจะยิ้มไม่ยิ้มไม่รู้ฉันเห็นฟันเธอตลอด
ใช่
<laughs> เธอจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องไปทำอะไรต่อ
จัดฟันค่ะ
อ่าเธอก็ไปจัดฟัน
จัดฟันนะคะก็เริ่มเข้าคลินิกจัดฟันคุณหมอจัดฟันก็บอกว่าทำไมเธอถึงเลือกที่จะไปทำศัลยกรรมอย่างอื่นมาก่อนที่จะจัดฟัน คุณหมอบอกว่าศัลยกรรมอย่างแรกที่ทุกคน คิดว่าจะทำเป็นอย่างแรก
น่าจะเป็นจัดฟัน
นั่นก็คือน่าจะเป็นจัดฟันใช่ต้องจัดฟันเพราะการการจัดฟันจะทำให้หน้าเราเข้าที่ก่อนแล้วเราถึงจะไปปรับแต่งตรงอื่นแล้วมันจะแบบคือมันจะจบ
ฟันใช่ใช่ใช่จะต้องจัดฟันก่อน พอดีมันจะจบ
เรื่องมันจะจบ
ใช่มันจะไม่ไม่ไม่ไปต่อเยอะหลายหลายเรื่อง
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็แบบ
ตอนนั้นก็
เราไปที่แรกรู้สึกอายหมอไหมที่แบบพุยฟันยืยื่นมากนะแล้ว คิดไหมว่าเขาจะเอาของกูเข้าปะวะแบบยื่นขนาดนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็ก็แบบก็ก็คิดก็คิดอยู่นะว่าแบบเฮ้ยมันจะได้เหรอมันจะได้เหรอแต่ก็คือจัดไฟไปสามเดือนแรกนะคะฟันก็แบบ จากที่มันเป็นตัว เอ็ม อะค่ะ ก็คือเรียง เรียงสวยเลย แล้วมันก็เริ่ม แต่ว่าไม่ได้ถอนนะคะ จัด จัดแบบไม่ได้ถอน ก็คือดึง ดึงเข้ามานะคะ นั่นแหละ
แล้วทำฟันมากี่รอบ
สองรอบ สองรอบนะคะ ทำฟัน
เหตุผลที่เธอต้องจัดฟันสองรอบเพราะอะไรบอกท่านผู้ชมค่ะ
คือว่า คือเราไม่ได้ถอน เราคิดว่าการไม่ถอนมันน่าจะพอดีแล้ว
อ่า
แต่พอ พอถอด ถอดเหล็ก ถอดเหล็กจัดฟันออกจริงๆ ถอดแบล็กเก็ตออกจริงๆแล้ว วันที่เสร็จ มันยังกลายเป็นว่าฟันเรียงสวย แต่มันยังยื่นอยู่มันยัง
มันยังไม่ผุเข้าไป
ใช่ มันยัง มันแบบริมฝีปากมันยังแบบ
ถึงถึงแม้จะจะใส่รี
มัน มันมัน มันมันก็ปิด มัน
รีเทนเนอร์แล้วแต่ก็แบบว่า
ริมฝีปากมันก็ปิดได้แหละ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบส่วนที่แบบยังเห็นอยู่อะว่ามันยื่นอะ
คน คน คนมองด้านข้างเหมือนแบบเหมือนเห็นเห็นฟัน
เหมือนฟันเรายังเหยินอยู่อะ แต่ แต่แค่ฟันเรียงสวย เรียงตัวสวยแค่นั้นเองค่ะ
ก็เลยมีความคิดว่าฉันต้องมาทำ
ใช่ใช่
รอบรอบรอบสองนะ
ใช่ ก็เลยไปจัดฟันรอบสองค่ะ
คือคือทุกวันนี้ก็คือเป็นการจัดฟันรอบที่สองก็คือซึ่งซึ่งเริ่มจะโอเคแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ รอบแรก รอบแรกจัดสี่ปีนะคะ
อ่า อ่า
สี่ปีถอดเหล็กนะคะ ส่วนรอบสองนี้ อันนี้เข้า
เข้าปีที่อะไหรแล้วเอ่ย
ปีที่ห้าแล้วค่ะ
ปีที่ห้าแล้ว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 เคยถามหมอไหมคะคุณหมอคะเมื่อไรคุณหมอจะถอดให้หนูสักทีนะคะหนูหนูเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็ <laughs>
เขาเรียกว่านะ
คุณหมอก็เลยพิจารณาให้ใช่
ยังยังยังไม่ balance เข้ามา อ่า
ให้ ให้เราถอนออกไปสี่ซี่ สี่ซี่มันก็เลยเกิด เกิดเป็นช่องว่างเยอะ ตอนนี้มันก็เลยใช้เวลานานแล้วความที่เราเป็นคนน่าจะรากฟันลึกละมั้ง
อืม น่า
มันก็เลยแบบ
น่าจะลึกแหละเพราะว่าการเคลื่อนตัวของฟันมันมันช้ามันก็เลยต้องใช้เวลานานกว่าคนคนอื่นที่แบบฟันเขาแบบว่ามันเคลื่อนตัวง่ายเพราะว่ารากฟันแต่ละคนอ่ะมันลึกมันมันไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางคนสองปีครึ่งถอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเข้าปีที่ห้าแล้วนะคะ ก็คือ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว อีกนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการฉีดไขมันใบหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูรูปนะคะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวไปต่อไปค่ะ